ชีวิตผมแม่งหมกมุ่นอยู่กับการทำยังไงก็ได้ให้เร็วขึ้น 0.001 วินาที เพราะสำหรับ Sport Stacking ความเร็วระดับ millisec นี่แหละที่จะตัดสินว่าเราเป็นคนที่เร็วที่สุดในโลก ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอพิเศษมาก ผมขอเธอเป็นแฟน เราคบกัน เธอเข้าใจผม เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน เธอดูแลผม เราเริ่มไม่พูดกัน เธอทิ้งผม
เวลาเล่าเร็วๆแบบเนี้ยไอกลายเป็นคนชั่วเลย นี่เธอวันเนี้ย ตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เจ น้ำหมดขวด เสื้อผ้าก็ไม่อยู่ ผมยอมแล้ว เจอยากให้ทำอะไรเจพูดมาเลย
เราอยากมีลูกเธอทำได้ปะ
เฮ้ย Don't be fucking stupid. เข้าแก้วสแต็กอันถะมือไปหรือเปล่า เปล่า โอเคนะเล่นต่อได้ใช่ปะ